สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ก็มาแล้วเหมือนเดิมนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะ ผู้ที่มาเป็นประธานกันไปแล้ว อืม
รู้สึกวันนี้วุ่นวายมากเลย
นะงานเยอะแยะไปหมดนะครับนะมัน
งานเข้า
มันเยอะงานมันเยอะแยะไปหมด
ทำไมมันยังมีเสียงด้วยล่ะ
นะกดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ
ทำไมชมรมมันขึ้น
และตามด้วยคำถามนะ กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพัน นะเก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น นะ แชร์แล้ว แชร์แรน คำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ กดแชร์ออกไปเร็วๆแซ่ นะ และนะเออ นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นครับ นะ นะกดแชร์ออกไปนะครับนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นค่ะ
นะ
ใครจะดูเป็นเดือนเป็นปีมาดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูนะคะสำหรับดูดวงส่วนตัวอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะและไพ่ยิปซีอย่างละเอียดนะคะตรวจองค์ตรวจเทพและไพ่ยิปซีเอ้ย ตรวจองค์ตรวจเทพและไพ่เทพพลังจิตนี่ดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
อืม
ส่วนข้างหน้านี้ก็จะดูเพียงไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปอย่างที่บอกนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ ดูคำว่าสดสีแดงถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดสามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่ารายการเนี่ยไม่มีคำว่าสดสีแดงตรงนี้แสดงว่ารายการจบไปแล้วนะคะเป็นเทปย้อนหลังไม่สามารถถามได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคำว่าสดนะคะให้รีบถามนะคะก่อนหมดเวลานะคะ
โอ้วันนี้ทำไมคนมาไวจังเลยมาแล้วสี่คนห้าคนเอาแชร์ก่อนก่อนนะ
โอ้ยยังแชร์ไม่ทันเลยอ่ะ
ขออนุญาตแชร์นะครับนะอย่าลืมครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเข้ามาได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
มันจะมีบางกลุ่มที่แชร์ได้วันละคลิปเท่านั้นนะ
เออช่างมันเถอะ
ช่างมันยังไง
อืม
แชร์ไปหมดเลยค่ะ
เออ
ทุกครั้งเลยฮะ
เออ แล้วแต่เขา
เขาบอกโอ้แล้วนะเขาบอกโอ้แล้วนะว่าเขาบอกกดโอ้แล้ว
อืม งั้นเอางั้นเดี๋ยวให้อาจารย์โอแชร์ก็ได้ คือผมบอกนะ
ถ้าโอ้บอกโอ้บอกแล้วไงกลุ่มนั้นนะเอ้ยจะให้เอ่ยชื่อกลุ่มเลยเหรอ
รู้แล้วรู้แล้วเขาเขาถึงไม่ไม่นี่ไงคือบอกแล้วบอกว่าเราเนี่ยเป็นหมอดูที่โดนอิจฉาอิจฉานะผมอะดีใจนะชอบโดนอิจฉาเยอะๆนะ คนอื่นเขาไม่ทำงานเราทำงาน
มันจะมีกลุ่มที่แบบว่าตั้งกฎเยอะๆอ่ะแล้วแล้ว
อืม
คือเราเป็นยังไงอ่ะแล้วเขาตั้งกฎอย่างนั้นนะ
เออ เราเนี่ยทำงานมากเป็นคนขยัน
มามาตอบเลยดีกว่านะคะ
นะ
แชร์แล้วลูกพีชทะเลาะกับแฟนมีเกณฑ์จะได้เลิกหรือจะได้ปรับความเข้าใจกันคะขอบพระคุณมากจ้า
ถามหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับนะ คุณถามเป็นสองข้อ
ก็เราไม่ดูเลิกกันอยู่แล้วไงครับ
อืมดูแล้วจะได้ปรับความเข้าใจไหมเอาแค่นี้นะ
อืม ก็เขาก็ยังเลี้ยงคุณอยู่เลยนะ
อืม
ยังไม่ทิ้งกันหรอกค่ะนะ แชร์แล้วเชษอายุสามสิบสี่ จะจีบคนชื่อเบียร์ครับเบียร์หรือเปีย เปีย เปียเขาพอใจจะมีจะเขาพอจะมีใจให้ผมบ้างไหมครับ
ว่าตามหน้าไพ่นะ
เปีย อ่าจีบติดไหมต้องไปคุยกันนะ
ต้องลองไปคุยดูก่อนนะแต่ไพ่มันคุยได้นะไพ่มันแปลกนะไพ่คุยได้นะน่ะ
ถ้าเกิดเขาคุณคุยดีกับเขาเขาก็ชอบคุณนะคะแต่อันนี้อยู่ที่การเจรจาเลยตกลงกันแล้วว่าจะเป็นแฟนกันยังไงอะไรยังไงแต่ว่าที่รู้ๆคุณต้องพูดดีๆนะคะพูดดีๆเพราะว่าไพ่ใบนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อืม
แป้ง อะไรอะเอกสารผอ แชร์แล้วเน็ตเอาเน็ตนะคะเน็ตยี่สิบสี่แมวที่หายไปจะหาเจอภายในอาทิตย์นี้ไหมคะ
อ๋อเราไม่ดูครับเรื่องแมวเรื่องอะไรไม่ดูครับเรื่องสัตว์เลี้ยงเราไม่ดูครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ดูมาตั้งนานแล้วอืมคือเราไม่ชอบไปตามแมวตามอะไรซึ่งเราดูคนอย่างเดียวเราไม่ได้ดูดวงแมวดูแต่ดวงคนนะจึงไม่ดู
ถ้าเกิดว่าอยากจะหาแมวให้เจอแนะนำไปดูสัตว์นี้ค่ะ อะไรนะ
โหนทายหนู
อืมใช่
นะแนะนำไปดูโหนทายหนูครับ
อืมโหนไทยหนูอ่ะ
อืมไปข้ามไปเลย นะ อืม
กำลังดูอยู่กำลังดูอยู่นะ
แนะนำ อืม
หาเจอไปแชร์แล้วค่ะชื่ออะไรเฟสค่ะยี่สิบห้าปีจะเปลี่ยนงานช่วงนี้จะดีไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ
จะดีไหมคะ
ดีครับมีเมตตามหานิยมครับคนรับ
โอ้ มีมีความประสบความสำเร็จดีนะคะ
อืม
มีความสุขดี
อืม
สำเร็จดีอ่ะเจอ
อืม
อ่ะได้งานที่ จะดีค่ะ
นะมี
เปลี่ยนงานช่วงนี้ดีค่ะ
มีเมตตามหานิยม
แชร์แล้วค่ะมาสสามสิบเจ็ดสามีจะเลิกขาดกับเราไหมมีโอกาสกลับมาคืนดีอยู่แบบครอบครัวเหมือนเดิมไหมคะ คำถามแรกไม่ตอบนะคะเลิกกันไม่ตอบนะ
แต่ดูว่ามีโอกาสไหมสามวันนี้
ถามว่า โอกาสกลับมาคืนดีอยู่แบบครอบครัวเหมือนเดิมนะคะคุณมาร์ทสามสิบเจ็ด
ยังครับยังไม่มีโอกาสกลับมาสามวันนี้นะเราดูแค่รายสามวันนะครับ
ดูสามวันเท่านั้นค่ะ มิวมิวสิบเก้าเรียนเอกภาษาอังกฤษที่มอรังสิตค่ะ
อืม
จะได้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศภายในสี่ปีนี้สี่ปี
อย่าไปครับผมดู
สี่ปีนี้เลย
เขาจะเกิดสงครามใหญ่กันแล้วนะเขาจะเกิดสงครามใหญ่กันแล้วรัสเซียจ้องเล่นอังกฤษ ผมพูดแค่นี้นะต่างประเทศอ่ะทั้งยุโรปทั้งหมดอ่ะ ผมผมพูด
จะลาเป็นหน้ากอง
จะลาบเป็นหน้ากองผมบอกแค่นี้นะ
ไม่ใช่คำพูดเราด้วยนะเราคำพูดพระเกจิอาจารย์ที่มรณภาพไปแล้วนะคะ
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีมีเขาเรียกว่าศาลน่ะจากประเทศรัสเซียเนี่ยส่งไปตามสถานทูตไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเพื่อให้หนังสือเวียนเนี่ยว่าเชิญพระคุณเจ้ากลับประเทศไทยให้หมดในเวลานี้พระสงฆ์อ่ะเออนะ
พระสงฆ์อ่ะ ที่เป็นคนไทยใช่ไหมให้กลับประเทศไทยให้หมด
ชายที่เป็นคนไทย ที่ปูติน
เพราะว่าปูตินนี่เขา
เขารักรัชกาลที่เก้านะ
มีมี ใช่เขามี เออเขาเรียกอะไร
อืม
รัชกาลที่เก้ามีบุญคุณต่อปูตินมากแล้วก็แล้วประเทศรัสเซียมากเลยนะคะ
อามาต่อ
แชร์แล้วครับอาทิตย์โชคลาภครับ มีคำเถียงมาด้วยนะ
อืม ไหนโชคลาภยังไม่มีครับ
มีหลายประเทศค่ะไต้หวันจีน
ไต้หวันจีนน่ะตัวสงครามเลยเพราะว่าไต้หวันน่ะจีนน่ะจะบุกไต้หวันเร็วๆนี้แล้วข่าวไปดูข่าวไอ้นี่ข่าวต่างประเทศจีนน่ะจะบุกไต้หวันแล้วนะถ้าบุกกันน่ะ
แล้วสุดท้ายจีนก็จะแพ้นะคะ
เออ จีนน่ะจะบุกไต้หวัน
อันนี้ไม่ใช่คำ ไม่ใช่คำทำนายของเรานะอันนี้คือ
เออ
พระเกจิอาจารย์ค่ะใคร
หลวงพ่อฤาษีลิงดำจีนน่ะจะบุกไต้หวัน
อืม ลองไปอ่านสิลองไปอ่านในเน็ตนะคะ
จีนน่ะเป็นพันธมิตรไอ้ไต้หวันน่ะเป็นพันธมิตรกับอเมริกาตอนเนี้ยคุณไปดูสถานการณ์โลกอ่ะเออ
มีอย่างนี้ด้วยมีอย่างนี้ด้วยสินเชื่อ
อะไร อ๋อข้าข้ามไปเลยฮะสินเชื่อมาแล้ว
บล็อกไหมบล็อกไหม
บล็อกไปเลยบล็อกไปอ่ะนะ
นั่นอ่ะขึ้นไปเอาขึ้นไป
คือถ้าเถียงผมอ่ะคุณไปดูข่าวการต่างประเทศก่อนแล้วเดี๋ยวจะรู้คือผมพูดอะสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นอะล้วนแล้วแต่เกิดจากการข่าวการต่างประเทศ
อ้าวอะไรอ่ะทำไมไปบล็อกคนนี้อ่ะ
เอ้า เอาผิด
ไปบล็อกเขาเฉยเลยอ่ะมีหลายประเทศด้วยคนนั้นอ่ะที่เถียงอ่ะ
เอานะ อืมอืม อืม เขาไม่ฟังไงเรื่องของเขาเขาไม่ฟังเขาไม่รู้เรื่องไงหุ้นตกกระจายเลย
อันนั้นแหละ รบกวนเราจังเลยนะบล็อกตรงไหนตรงนั้นนะ
อืม
หลายอันนะ
อืม
หลายอันนะ
มา
แชร์แล้วค่ะตูนยี่สิบมีโอกาสติดพยาบาลบรมราชชนนีไหมคะยื่นไว้สิบที่คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ยื่นไว้สิบที่
อืมต้องหาไปเรื่อยๆครับดีดีดีแล้วดีแล้ว
หาไปเรื่อยๆดีดี
คือผมบอกนะ
หาหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ
อยากติดพยาบาลใช่ไหมไอ้นี่มีมีสอนสวนดุสิตอะมี ไปลงไปลงได้
หมายถึงอะไรสวนดุสิต
คณะพยาบาลศาสตร์
หมายถึงว่าสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลหรือยังไง
เออ มัน
หรืออะไร ราชภัฏหรืออะไร
ราชภัฏ
เออ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
สวนดุสิต
สวนดุสิตต้องบอกเขาเต็มๆ
เปิด เปิดอยู่นะเออเปิดอยู่ อืม เด็กบางคนนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ศึกษาเรื่องการต่างประเทศไม่รู้เรื่องว่าตอนเนี้ย หุ้นน่ะ ตกเป็นวันที่สามและล่วงเป็นไฟลุก ตอนนี้ซื้อทองกันหมดแล้ว
แล้วแล้วเขาจะปลดบล็อกเขาไหม
จะ คนไหนอ่ะ
ขึ้นไปดูอ่ะเดี๋ยวเนี่ย S เนี่ยตัว S เนี่ย
เราปลดยังไงอ่ะ
กดผิดกด กดได้ไหม
ไม่ได้เออเออ
ไม่ได้อะไรอีกเลย อืม
นะ
ดีดี
อ่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อน
ใจร้อน มือไว เราจะทำยังไงดีนะ
นะ
อันนี้มันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อืม
แต่ก็ดีแล้วล่ะก็เถียงแล้วนี่
อืม
จะ
ไปตายต่างประเทศอะดีแล้ว
จะจะมาดูกันต่อไปก็คงไม่เชื่อกันหรอก
เออเออ บางคนนะผมบอกให้ไปตายเอาต่างประเทศนะตอนนี้สงครามมันกำลังจะมา
มีมีแต่คนบอกว่าอยากจะไปต่างประเทศจังเลย
ไปตายต่างประเทศกัน
เอ่อทำงานอยู่เมืองไทยเนี่ยมันหาเงินยากไปต่างประเทศก็ดี
อืม อืม
ดียังไงอ่ะ
อืม
ดียังไงต้องบอกก่อนพระเกจิอาจารย์ที่เขาทำนายไว้อ่ะ บอกว่าจะเกิดสงครามโลกอ่ะ
สงครามใหญ่สงครามใหญ่เขาเรียกสงครามใหญ่
สงครามใหญ่อ่ะ อ่ะงั้นพูดเองเลยเขาพูดไม่ถูก
คือ สงครามใหญ่เนี่ยมันเป็นสงครามที่เรียกว่าระหว่างคอมมิวนิสต์ ความเชื่อนะ แล้วมันจะกลายเป็นสงครามศาสนาตอนหลังไม่มีใครเชื่อหรอกไปดูไอ้นี่ก่อนตอนนี้เศรษฐกิจโลกตกเขาบอกว่าก่อนสภาวะก่อนเกิดสงครามใหญ่คือเศรษฐกิจโลกจะตกก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอ่ะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ ชื่ออะไรชื่อแป้ง เอกสารผ่อนรถจะผ่านไหมคะเดี๋ยวดูให้นะ น่าจะผ่านครับไพ่ออกมาดีนะครับนะเอาละหมดเวลาของเราลงแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ